สวัสดีค่ะ เจ้แยม Reaction นะคะทุกคน ตอนนี้เจ้แยมไปเคลียร์งานมาเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนี้เราจะ Reaction กันยาวๆไปเลยนะคะสำหรับวันนี้เป็นวันจันทร์นะคะ ก็เป็นเพลงลาวตามสั่งที่หลายๆคนแนะนำกันเข้ามานะคะ ก็จะจัดตามสั่งให้เรื่อยๆนะคะ ก็อยากจะบอกว่าขอบคุณมากๆสำหรับใครหลายๆคนที่แนะนำเพลงใหม่กันเข้ามานะคะ เป็นเพลงเพลงหนึ่งมีเพลงเพลงหนึ่งที่เจ้แยมอยากฟังมากๆนะคะ ของน้องกุ๊ด Gx2 อยากฟังมากเดี๋ยวเรามาฟังเป็นเพื่อนกันนะคะ กับเพลงใหม่เพลงนี้ จริงๆเขามีเพลงใหม่หลายๆเพลงมากๆเลยนะคะ แต่เพลงนี้น่าจะล่าสุดแล้วกับเพลงขั้นกลางนะคะ ทุกคนเรามาฟังกันนะคะ ว่าจะเป็นเพลงยังไงเชื่อมคิดว่าน่าจะเป็นเพลงอกหักนะโอเค เรามาฟังกันค่ะ โอ้ โอ้ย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  โอ้ยน่ารักน่ารักอะ เพลงอกหักอะ
เจ็บ เจ้าบอกว่าเจ้านั้นเจ็บ เจ้าบอกว่าเจ้าจะเลิกแต่ว่ายังคบกับมันอยู่
เออ
ฮู้เจ้าเองนั้นก็ฮู้อยู่ว่าเจ็บจากคนคนนั้นแต่ว่าเป็นหยังคือบ่ถอยมา
โอ้ยแม่น
เจ้าเห็นคอยเป็นเพียงโตระบาย เป็นยาบรรเทายามเจ้าบ่สบาย เจ้านั้นหักมันจนสิเป็นสิตาย
โอ้ย
เจ้าถึกมันตีจนว่าแก้มเจ้าลาย แต่ว่าอ้ายพร้อมเป็นโตระบาย
โอ้
เป็นโตสำรองยามที่เจ้าฮ้องไห้ถ้าบ่เหลือไผเจ้าก็ขอมาหามือใดเจ้าท้อเพียงเจ้านั้นนั้นอ้ายพร้อมจะเป็นโตขั้นกลางเวลาที่เจ้าเสียใจ เวลาที่เจ้าต้องการอ้ายก็พร้อมจะเข้าไปอ้ายพร้อมจะเป็นโตสำรองเวลาที่เจ้าฮ้องไห้อ้ายนี้จะเข้าไปเช็ดน้ำตาให้เจ้าเลย
ไฮ โอ้ย
ขอเพียงแต่เจ้าเอ่ยมาอ้ายนี้จะไปหักษา เวลาเจ้ามีน้ำตาอ้ายจะเข้าไปเช็ดให้เอง เจ้าบ่ต้องย้านเด้อการดาว่าเจ้านั้นจะเหงา อ้ายพร้อมทุ่มเทให้เจ้าต่อให้อ้ายเจ็บอ้ายก็ยอม
น่ารักอ่ะ
เพื่อเจ้า
ดนตรีก็น่ารักน่ารักอ่ะ เพลงอกหัก <laughs> แต่ยิ้มไม่หุบเลย <laughs> ชอบ
เอ้ย ตัวข่อยก็ฮู้ดีว่าเฮาเป็นเพียงหมู่กันเพราะว่าในหัวของเจ้าคงคิดได้เพียงส่ำนั้นแต่ข่อยเป็นหมู่สนิทที่คิดไปไกลกว่าซ้ำต่อให้ข่อยเว้าออกไปเจ้าคงจะบ่อยากฟังเจ้านั้นต้องใช้ชีวิตอยู่แบบซ้ำๆแต่เจ้าก็ยังต้องทนอยู่กับคนนั้นอ้ายเป็นตัวซ้ำห้องแต่อ้ายก็เจ็บเด้อ
ว่า
baby ขนาดกระปูมันกัดมือก็ยังบ่เจ็บส่ำนี้ ถึงแม้ว่าทรมานกับอารมณ์แบบนี้ที่ต้องแอบฮักน้องนาง Yeah
อ่า
แอบฮักเจ้ามาตั้งนานแต่บ่กล้าเว้าออกไปเพราะย้านว่าจะเสียใจ Yeah
อ่า
ฉันอ้ายขออยู่ข้างๆเป็นตัวขั้นกลางเวลาที่เจ้านั้นเสียใจ Yeah เมื่อใดจะมีน้ำตาก็ขอมาเดี๋ยวอ้ายสิไปพร้อมจะเป็นตัวขั้นกลางเวลาที่เจ้า
ไปหา อย่างไว
อ๋อ
เสียใจ เวลาที่เจ้าต้องการอ้ายก็พร้อมจะเข้าไปอ้ายพร้อมจะเป็นตัวสำรองเวลาที่เจ้าฮ้องไห้
อืม
อ้ายนี้จะเข้าไปเช็ดน้ำตาให้เจ้าเลยขอเพียงแต่เจ้าเอ่ยมาอ้ายนี้จะไปหักษาเวลาเจ้ามีน้ำตา
โอ้
อ้ายจะเข้าไปเช็ดให้เองเจ้าบ่ต้องย้านเด้อการดาว่าเจ้านั้นจะเหงา อ้ายพร้อมทุ่มเทให้เจ้าต่อให้อ้ายเจ็บอ้ายก็ยอมอ้ายพร้อมจะเป็นโตขั้นกลางเวลาที่เจ้าเสียใจเวลาที่เจ้าต้องการอ้ายก็พร้อมจะเข้าไปอ้ายพร้อมจะเป็นโตสำรองเวลาที่เจ้าฮ้องไห้อ้ายนี้จะเข้าไปเช็ดน้ำตาให้เจ้าเลยอ้ายพร้อมจะเป็นโตขั้นกลางเวลาที่เจ้าเสียใจเวลาที่เจ้าต้องการอ้ายก็พร้อมจะเข้าไปอ้ายพร้อมจะเป็นโตสำรองเวลาที่เจ้าฮ้องไห้อ้ายนี้จะเข้าไปเช็ดน้ำตาให้เจ้าเลยขอเพียงแต่เจ้าเอ่ยมาอ้ายนี้จะไปหักษาเวลาเจ้ามีน้ำตา
ว้า
อ้ายจะเข้าไปเช็ดให้เองเจ้าบ่ต้องย้านเด้อการดาว่าเจ้านั้นจะเหงา อ้ายพร้อมทุ่มเทให้เจ้าต่อให้อ้ายเจ็บอ้ายก็ยอม เพื่อเจ้า
อืม อืม ทำหน้าอะไรอะน้องกุ๊ดอะต่อให้ทำได้ยังไงก็น่ารักนะคะโอ้ยชอบจังเลยอะเฮ้ยจริงๆแล้วเพลงนี้น้องกุ๊ดเป็นคนแต่งหรือเปล่านะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็น G T J You Know แต่งหรือว่าน้องกู๊ดแต่งนะคะเพลงนี้นะคะ น่าประทับใจมากๆเลยอ่ะโอ้ยชอบมากเลยทุกคนกับเพลงที่นะคะเป็นเพลงอกหักที่เจ้แยมหัวเราะทั้งเพลงเลย <laughs> มันน่ารักอ่ะทุกคนน้องกู๊ดเขาเป็นคนที่มี character มีความเฟี้ยวอยู่ในตัวเองมีความ มีอะไรบางสิ่งบางอย่างอยู่ในตัวเองนะคะซึ่งเวลาที่เขาพูดเนี่ยนะคะความเฟี้ยวก็จะออกมาที่น้ำเสียงเนื้อเสียงหรือ character ของเขาจะแบบว่าไงเอาไปเฮ้ยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบว่าแล้วก็มาแต่งเพลงแบบนี้ซึ่งทีแรกเรานึกว่าเป็นเพลงเศร้าเป็นเพลงอกหักแต่ก็มาในรูปแบบของเพลงความมีความสนุกแฝงอยู่อีกแล้วนะคะก็ด้วยจังหวะด้วยความ ทะเลนของเขาในการทำ music นะคะก็ทำให้เพลงนี้กลายเป็นเพลงที่แบบว่า ยิ้มไม่หุบเลย <laughs> ยิ้มไม่หุบเลยอ่ะ ชอบจังเลยอ่ะดนตรีน่ารักอ่ะคือมันเป็นเพลงอกหักอีกแนวหนึ่งนี่ที่ทำให้เราอ่ะได้เรียนรู้เลยนะคะว่าจริงๆแล้วอ่ะ ถ้าเรามองว่ามันเป็นความดำดิ่งความ dark ความแบบ sad ความแบบทำไมฉันต้องเป็นตัวสำรองแล้วทำไมเขาต้องรักกันและฉันรอเธออะไรอย่างเงี้ยคือมันก็จะเศร้ามากแต่ว่าในมุมนี้ใน way ของเพลงนี้มาทำให้เรามองเห็นอีกมุมมองนึงที่ มันชิลๆมันเป็นความรักที่มันมีแต่การให้นะการรออะไรอย่างเงี้ยซึ่งเหมือนว่าเขาจะรู้มากไปกว่านั้นว่า ความรักอะจริงๆแล้วอะบางครั้งมันก็ไม่ได้ตรงจังหวะกันซะทีเดียวนะต่อให้เป็นคนที่ใช่ก็เถอะนะต่อให้ใช่แต่บางทีก็ไปในตอนที่เขามีคู่แล้วหรือต่อให้มาในตอนที่เขาไม่มีคู่ก็ไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่อันเนี้ยมันเป็นมุมมองหนึ่งว่าเอ้ยมันเป็นสิ่งที่ใช่แล้วแหละเพียงแต่ว่าช่วงจังหวะชีวิตเนี่ยมันยังไม่ได้สอดคล้องอะไรแบบนี้แล้วก็ฉันก็ยังรอเธออยู่นะแต่รอด้วยความชิลรอด้วยความแบบก็จะอยู่เคียงข้างเธอไปเนี่ยนะอะไรเงี้ยมันดูแบบ สวยงามอ่ะ <laughs> ชอบจังเลยอ่ะโอ้ยดีใจมากเลยที่น้องกู๊ดทำเพลงออกมานะคะก็ขอบคุณมากๆนะคะที่ทำเพลงออกมาเรื่อยๆเลยก่อนหน้านี้ก็เพลงขอเวลารักษาหัวใจเนาะก็ร้องแต่ว่าเจ้แยมยังไม่ได้ reaction นะคะมีคนแนะนำเข้ามายังไม่ได้ดูเดี๋ยวเรามาดูไปด้วยกันนะคะทีหลังนะคะแต่เพลงนี้เป็นเพลงล่าสุดละเจมก็เลยเอ้ยมาดูเป็นเพื่อนกันนะคะก็ขอบคุณมากสำหรับคนที่แนะนำนะคะมีเพลงใหม่ๆอะไรแนะนำกันได้ข้างล่างอีกนะขอบคุณไลค์ขอบคุณแชร์ขอบคุณคอมเมนต์ค่ะขอบคุณนะคะคนที่กดติดตามนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะไว้เรามาฟังเพลงใหม่กันเรื่อยๆนะเพลงไหนที่ชื่นชอบก็นะคะมาฟังเป็นเพื่อนกันนะคะเจอกันนะคะกับ เจ้แยม Reaction จะบอกอย่างหนึ่งว่าเมื่อกี้เจ้แยมคิดได้หน่อยนึงอะว่าน้องกู๊ดเหมือนใครเจ้แยมว่าเขาเหมือนมาริโอเมืองไทยเลยทุกคน <laughs> เขามีความขี้เล่นอะคือเขาดูเหมือนเขาหล่อมาก <laughs> จริงๆเขาน่ารักน้องกู๊ดอะแต่ ลักษณะความทะเลนของเขาคือเขาทำแบบ เขาไม่ห่วงหรอกเขาไม่อะไรอย่างงี้แล้วก็แบบ โดนจิตโดนใจเรามากเลยอะก็โอเคเจอกันนะคะกับเจ้แยม Reaction นะคะ เรียกเขาว่ามาริโอกู๊ดอะ